ครับผมสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายยานพัฒน์ทองคำนะครับ อยู่บ้านตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้วัวอยู่ในทุ่งนะครับวันนี้ก็เลย มาเยี่ยมชมโรงเรือนและประวัติความเป็นมานะครับกว่าจะได้มีโรงเรือนแบบนี้ครับก็คือ ผมก็เริ่มต้นจากความลำบากนะครับเมื่อก่อนก็คือเป็นกระท่อมหลังเดียว ที่ ไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วก็หลังจากนั้นก็โดนพายุฤดูร้อน
ครับผม
พังไปเสียหายไป ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพอหลังจากถึงจุดจุดหนึ่งก็เลยมองเห็นว่าการสร้างโรงเรือนแบบนี้สามารถตอบโจทย์เรื่องการเลี้ยงวัวได้หลายอย่าง
ครับ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันพายุฤดูร้อน ที่กระพือมาแต่ละครั้งมันแรงมาก
อืม ครับ
หรือฝนสาดโรงเรือนเสียหายทำให้เราได้ปุ๋ยคอกน้อยลง
ครับผม
เพราะว่าเกิดจากการชะล้าง นะครับหรือเวลาลมหนาวลง ลมหนาวลงแรงๆเรามีที่กำบังให้วัวของเราก็คือมันทำให้ วัวเราป่วยยาก
ครับ
ครับสิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องที่ผมมองก็คือเรื่องสุขภาพของวัวนะครับเพราะว่าถ้าวัวเราตายขึ้นมาเราก็เท่ากับเราขาดทุน
จุดเริ่มต้นยังไงครับเลี้ยงวัวกี่ตัว
ต้นเลี้ยงวัวมาตอนนี้8 ปีครับ
8 ปี
ครับเลี้ยงวัวแค่3 ตัว
ตอนแรกนี่3 ตัว
3 ตัวครับ
ซื้อเข้ามาจากชาวบ้านด้วยยังไง
ซื้อเข้ามาจากชาวบ้านก็นำมาเลี้ยง
เมื่อก่อนนี้คือไม่มีทุนเลยเริ่มจากศูนย์เลยไหม
ติดลบเลยครับ
ติดลบเลยใช่ไหม
ไม่มีทุนเป็นแบบคนบ้านๆไม่มีอะไรเลยอันดับแรกก็คือหลังจากกระท่อมผมพังผมก็เริ่ม มีคนแนะนำให้รู้จักกับธกสนะครับ
โอ้ครับผม
ครับพอรู้จักกับธกสก็ได้เงินมาแรกๆก็ ประมาณ 30,000
ครับ
เงินที่นำมาออกจากธกสคือนำมาลงทุนทั้งหมด
โอ
ไม่ได้นำไปจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว
้ ครับผม
ครับหลังจากธกสเขามองเห็นว่าเรานำเงินมาเพื่อพัฒนา
ครับ
เขาก็ให้เงินมาเรื่อย
อืม
ต่อเติมมาเรื่อยต่อเติมมาเรื่อย
ครับ
จนถึงวันนี้ก็ได้โรงเรือนเป้าหมายก็คือ อยากให้เกษตรกรได้เป็นแหล่งเรียนรู้ก่อนที่เกษตรกรจะทำฟาร์มจริงๆอ่ะควรมาศึกษาก่อน เพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามองเห็นแล้วเกษตรกรไม่ค่อยประสบความสำเร็จเรื่องการทำฟาร์มวัว
ครับ อืม
เพราะว่า เรา ลงทุนหรือเราซื้อโคในราคาที่สูง
ครับ
แต่เวลาเราขายเราขายได้ในราคาที่ถูก ยังไงก็เราไปไม่รอด
ที่นี่เลี้ยงวัวเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
เป็นสายพันธุ์ลูกผสมทั่วไปครับที่มีอยู่ก็คือเป็นวัวพื้นฐานโดยทั่วไปแต่ส่วนมากก็คือนำวัวพื้นฐานนี้มาผสมเทียม
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณแบบ ผู้ที่นำโคบรามันชาโลเล่ที่มารีดน้ำเชื้อ
ครับผม
ก็บุคคลเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น บุคคลที่ช่วยให้พัฒนา
ครับ
ช่วยให้เกษตรกรพัฒนาฟาร์ม
อืม
นะครับเราไม่ต้องวิ่งไปหาน้ำเชื้อจากที่อื่นเหมือนในอดีต
ครับผม
ปัจจุบันนี้ตัวเลือกเราเยอะแยะผสมเทียมก็คือ เรียกหมอแต่ว่าผมน่ะเลี้ยงวัวมาตั้งแต่เกิด
อืม โอ้ครับผม
คือโตมาก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ 6-7 ขวบก็อยู่กับวัวมาแล้ววัว
อืม
2-3 ตัว
ครับ
ในช่วงก่อนจะไปโรงเรียน 7 โมงเช้าผมก็ต้องนำวัวไปผูกในทุ่ง
อืม
กลับมาอาบน้ำไปโรงเรียน
ครับผม
ตอนเย็นเลิกเรียนผมก็ไปนั่งปล่อยวัวแล้วเฝ้าเลิกเรียน 4 โมงเย็น
ครับ
เฝ้าจนถึง 5 โมงเย็นก็ไล่วัวเข้าคอกทำอย่างนี้แหละจนอายุ
ครับผม
18 พอเริ่มอายุ 18 ก็เริ่มมาเรียนแถวกรุงเทพพอมีโอกาสผมก็เลยอยากนำมาพัฒนานะครับ
ครับผม
เพราะว่า เราเรียนมาก็จริงนะครับเรานำสิ่งที่เรียนมาพัฒนาเพื่อต่อยอดอาชีพ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องนำสิ่งที่เรียนไปในสายที่ เราเรียนมาโดยตรง
อืม
เพื่อป้องกันการเป็นคอขวดนะครับ
ครับ
นั่นก็คือเกษตรกรเรามักจะโดนคนมองข้ามหรือคนดูถูกว่าทำอาชีพเกษตรมันไม่มีเกียรติและไม่ค่อยมีศักดิ์ศรี
อืม
แต่ว่าอาชีพ เกษตรกรเนี่ย มันอยู่คู่กับประเทศไทยเรามานานมาก
ครับผม
ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่น บางคนบอกว่าอยากสอบเป็นนายอำเภอ
ครับ
แต่นายอำเภอก็ในประเทศเราก็มีไม่กี่คนเอง
ครับผม
มีไม่กี่ตำแหน่ง
อืม
หรือผู้ว่า หลายคนอยากเป็นผู้ว่าเหมือนความหวังของผมเลย
ครับ
พ่อแม่
อืม
ที่ตั้งเป้าไว้ถ้าสอบได้ต่อไปก็สอบเป็นผู้ว่า
ครับ
แต่ลืมไปว่าผู้ว่ามีแค่76คนซึ่งจบมาเป็นแสน
ครับผม
แต่เราควรจะมาพัฒนาเกษตรหรือบ้านของเราให้มัน เติบโตและก้าวหน้าก่อนหน้านั้นก็คือเราไม่มีทุน
ครับ
เกษตรกรหรือที่เรียกว่าเกษตรกรรากหญ้านี่คือเป็นผู้ไม่มีเงินทุน
ครับผม
ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนใดๆได้นะครับ
ครับ
การที่เราจะไปหา สินเชื่อต่างๆก็ไม่ได้
ยาก
ยากครับเราเข้าไม่ถึงแต่ทีนี้
ครับ
ผมก็เลยได้ เหมือนที่บอกว่าเราเจอกับธกสเนาะเราก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลง
ครับผม อืม
นะครับสิ่งสำคัญมากพื้นที่ทั้งหมดคือเดิมๆเลยมีแค่1 ไร่
1 ไร่
1 ไร่เองครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็ได้ขยับขยายโรงเรือนมาอีกก็รวมเป็นที่ทั้งหมด2 ไร่ครึ่งแต่โรงเรือนก็ประมาณ1
2 ไร่ครึ่ง
ไร่
ครับอืม
ก็เลยมีแนวคิดว่าเรามีพื้นที่น้อยแต่เราจะทำยังไงให้เราเลี้ยงวัวได้เยอะ
ครับ
มีพื้นที่น้อยแต่ต้องใช้ให้ 100% ครับ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีที่เป็น10 ไร่20 ไร่หรือเป็น100 ไร่เหมือนบุคคลอื่น
ครับผม
ครับพอเรามีทุนน้อยเราก็ต้องดึงศักยภาพของพื้นที่ของเราออกมาให้เต็มที่
ระบบการจัดการยังไงบ้างครับพี่ที่นี่
นะครับก็คือระบบการจัดการก็มีแปลงหญ้า
แปลงหญ้ากี่ไร่ครับ
แปลงหญ้าตอนนี้ทั้งหมดมัน22ไร่
22 ไร่นะครับ
แต่เดิมแรกคือ12ไร่ เป็นพื้นฐานผมก็เริ่มมาจากฐานของการปลูกหญ้าขาย
ปลูกหญ้าขาย
เมื่ออดีตคือปลูกหญ้าขายมาก่อน
ครับ
แบกบดสับใส่กระสอบหมักและขาย
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง
ครับ
นะครับหลังจากนั้นผมก็เริ่ม พัฒนามาแล้วก็เติบโตมาเรื่อย
ครับ
จนตอนนี้ก็ได้มีโครงการให้เกษตรกรในรัศมีฟาร์ม50 กิโลเมตร
50 กิโลเมตร
ครับปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง
ครับ
โดยทางฟาร์มจะไปรับซื้อและตัด ที่ตันละ500 บาทเราตัดให้ครับเกษตรกรแค่ปลูกให้เป็นหญ้า
แค่ปลูก
แล้วเราไปฉอบให้ตัดให้ใช้รถตัดของเราเอง
โอ้ ดีมากเลยนะครับ
เพราะว่า อยากทำฟาร์มที่ ส่งเสริมและเกื้อกูลกันกับเกษตรกร
ครับ
นะครับก็คือ การที่เราจะเพิ่มแม่พันธุ์เพราะว่าผมได้ทำโครงการออมลูกโค
ครับผม
นะครับคือทำโครงการออมลูกโค หมายความว่าลูกโคคลอดมาได้30วัน
ครับผม
เกษตรกรสามารถมาออมลูกโค ได้
ครับ
ก็คือจะเปิดออมอยู่ที่เดือนละ 2,000 บาท
เดือนละ 2,000 บาท
เป็นเวลา12เดือน
1 ปี
ครับเมื่อออมครบ12เดือนเกษตรกรสามารถนำลูกโคไปเลี้ยงเป็นของตนเองได้เลย แต่ในระหว่างที่ออมถ้าเกิดโคตายและเกษตรกรบอกว่าออมมาแล้ว3เดือนแล้วโคตายเราคืนเงินให้ทั้งหมด
ครับผม ครับผม
เราไม่รับเงิน แล้วหรือเกษตรกรสามารถ
เปลี่ยนตัว
เรียกออมตัวใหม่ได้
ครับผม
นะครับแต่ณปัจจุบันนี้การเติบโตของการออมมันโตเกินที่เป้าที่ผมคาดการณ์
โตเกิน
ผมคาดการไว้แค่แม่พันธุ์ตอนนี้50ตัวแต่เกษตรกรอยากออม300คนอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
หมายความว่าผมต้องสามารถทำให้มีแม่พันธุ์ถึง300แม่
วัวที่จะออมนี่ก็คือเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็เป็นลูกผสมครับ
ลูกผสม
คือเกษตรกรที่เขาไม่มีเงินทุน
ครับ
เกษตรกรไม่สามารถมานำเงินก้อนมาซื้อ
ครับ
ซึ่งการทำตรงนี้ก็เป็นการแบ่งเบาภาระของเกษตรกรที่อยากเลี้ยงโค เพื่อ เป็นอาชีพเสริม
โรงเรือนนี้พี่ออกแบบเองทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับโรงเรือนนี้ก็คือออกแบบเองโดยการดูYouTube ของต่างประเทศ ดูมาเป็นเวลา
อ๋อ
3-4 ปี 3 ปีครับดูทุกวัน
ดูทุกวัน
ดูทุกวันดูว่าทำไมในต่างประเทศเขาเลี้ยงแล้วเขาถึงพัฒนา
ครับ
แล้วถึง มีความกินดีอยู่ดีของอาชีพเลี้ยงโค ผมก็มองแล้วผมก็มาถอดแบบ
ครับ
เองอะไรเองก็เลยไปให้เขาเขียนแบบให้
นี่ปกตินี่เขาไม่ค่อยก่อกำแพงข้างๆแบบนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือกันลม
กันลมกันยุง
กันยุง
กันยุงเพราะว่าเราฝังมุ้งลวด
ครับผมอ๋อ
หลายคนก็มองว่าการเลี้ยงการทำโรงเรือนแบบนี้ทำให้มีต้นทุนสูง
ครับผม
แต่ลงทุนครั้งเดียวสามารถใช้ได้เป็น100
จบเลย
ปี
ครับผม
เพราะว่าผมวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะเลี้ยงโค ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับผมอันนี้ก็เป็นที่
ครับนี่เป็นขับรถเข้ามาก็สามารถใส่หญ้าได้เลยใส่หญ้าใส่ฟาง
ขับรถเข้ามาได้เลย ครับผม ครับผม
เวลาฟางเหลือหรือเศษฟางเหลือก็เอารถไถเศษออกได้เลย ใช้รถไถดันออกเพราะว่าเวลาเศษฟางเหลือเยอะๆเราใช้แรงคนทุกวันทุกวันเราสู้ไม่ไหวครับฟางก็ตอนนี้ก็เก็บไว้อยู่ที่ 6,000 ก้อน
6,000 ก้อน
ครับแต่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บปีละ10,000 ก้อนแต่ว่าเก็บไม่ได้เพราะว่าด้วยสภาวะฝน
ครับ
และปีนี้ก็ปีที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาเรื่อง ฝนตกเยอะ
ครับผม
ทำให้พี่น้องเกษตรกรเรา ประสบปัญหาเรื่องอาหารขาดแคลน
คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาลงไปดูวัวนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มครับผมครับผมเดี๋ยวรอชม EP หน้านะครับผมผมครับผม